ต่อไปเราลองมาทำการขยาย decoder นะครับ ขยายขนาดนะครับ หรือว่า decoder expansion เนาะนะครับ สมมุติเราต้องการสร้าง decoder ตัวหนึ่งนะ decoder ตัวหนึ่งที่มี 3 input ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็ 3 ก็จะมี 8 output ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เงี้ย3 input ผมก็ตั้งชื่อเป็น i 0 i 1 i 2ใช่ไหมครับ ส่วน output ก็จะเป็น y 0ไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตละก็ถึง y 7เนี่ย เราต้องการ 3 to 8 decoder นะครับ ตัวนี้ถามว่าเราจะสร้างตรงนี้ได้ยังไง เราสามารถสร้างได้โดยนำ2 to 4 นะครับ2 to 4 decoder 2 ตัวมา นี่คือ2 to 4 ใช่ไหมครับ พิจารณาที่ entity มันเนาะนะครับ นี่คือ2 to 4ถูกไหมเรานำมา 2 ตัวนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเราจะขยายเนี่ยเราใช้ตัวเล็กมาทำตัวใหญ่ได้นะครับ การต่อเนี่ยก็เราจะใช้ตัวที่ index ต่ำเข้าสู่ index ต่ำนะครับ เรามี2 to 4เนี่ย index x 0เนาะเป็น1แล้วก็เอา i 0ต่อกับ x 0 i 1ต่อกับ x 1นะครับ ของทั้ง 2 ตัว ของทั้ง 2 ตัวนั่นแสดงว่า i 1กับ i 0เนี่ยนะครับที่ต่อเข้าไปกับ x 1กับ x 0เนี่ยมันก็จะไปเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับในสี่ขา output เนี่ยให้ active ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติผมป้อนให้เป็น 1 0 ใช่ไหม1 0ฉะนั้น y 2ก็พร้อมที่จะ active y 2ของตัวนี้ก็พร้อมที่จะ active ใช่ไหมครับเพราะ input ของถ้ามองจากขา x เนี่ยนะครับ input มันเป็น2เนาะ y 2ก็พร้อมจะ active มัน active 2 ตัวเนี่ยมันก็ผิดคอนเซปต์ของ decoder เพราะฉะนั้นเราจะใช้ขาที่เหลือที่มีนัยยะสูงสุดนะครับ ในกรณีนี้ก็คือ i 2เป็นตัวเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะให้ decoder ตัวบนหรือตัวล่างเป็นตัว active เพราะว่าถ้าเลือกตัวหนึ่ง enable ปุ๊บ อีกตัวหนึ่งจะถูก disable ทันที เพราะมันมี not gate อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นค่า logic ที่ปรากฏที่ขา enable ครั้งของทั้งตัวบนกับตัวล่างเนี่ยไม่มีวันเป็น logic เดียวกันแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า i 2มีค่าเป็น 1 ฉะนั้นตัวนี้ก็ถูก enable ในขณะตัวนี้ก็เป็น 0 ก็ disable ไป เพราะฉะนั้น output ที่ได้ออกมาก็คือนะครับ0 0 y 2ถูกเลือกก็จริง แต่มันถูก disable ก็ 0 0 นะครับ 0 0 แล้วก็ 1 0 เห็นไหมเมื่อดูในภาพรวมตรงนี้อ่านได้ 6 ใช่ไหมครับ 1 1 0 1 1 0 ก็คือ 6 output ที่ active ก็คือ output หมายเลข 6 เห็นไหม output หมายเลข 6 ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะเพราะฉะนั้นการ expansion การต่อก็คือเรียงตามนัยยะนั่นแหละครับ เอาตัวเล็กไปป้อนเข้าขา decoder เลย แล้วก็เอาบิตใหญ่มาเลือก decoder อีกทีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ข้อสังเกตก็คือว่าเราต้องใช้ enable decoder ตัวเล็กที่มีขา enable นะครับ ถึงทำการ expansion ได้ ก็สังเกตอีกตัวหนึ่งอีกอันนึงนะครับนักศึกษาจะสังเกตว่า y 0ของตัวบนกับตัวล่างเนี่ย เวลาไปต่อเนี่ยก็คือจะเป็นเอา0 output 0 o 0กับ o 4ใช่ไหมซึ่งมันจะแตกต่างกัน4y 1ก็ 1 กับ 5 ใช่ไหมก็แตกต่างกัน 4 ใช่ไหมครับ2กับ 6 ใช่ไหมครับ3กับ 7 ก็จะแตกต่างกัน 4 คู่นี้ เพราะอะไรครับ เพราะบิตที่มันแตกต่างนี่คือบิตสูงสุด i 2ในตอนนี้เนาะที่มันจะมาเรียก decoder ใช่ไหมครับ ซึ่งก็มันมีค่าเท่ากับ2กำลัง2คือ 4 ก็คือแตกต่างกัน 4 นะครับ ก็เป็นเรื่องของ binary code ทั่วๆไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใช้2 to 4 มันทำ4 to 16 output 16 ตัว 0จนถึง output 15 ก็ใช้ 4 ตัวก็คือ deck หมายเลข 0 ถึง 2 4 0 ถึง 3 ใช่ไหมแล้วก็ต่อเอาบิตเล็กนะครับ เอาบิตน้อยนะครับ i 0 i 1 ต่อเข้ากับ input ของ decoder เลยใช่ไหมบิตสูงนะครับ เอามาเข้า decoder อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง decoder ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เลือกนะเลือก enable ว่าจะให้ decoder ในขั้นสุดท้ายเนี่ยตัวไหนทำงานใช่ไหมครับ ลองยกตัวอย่างดู สมมติผมเลือก ป้อน 1010ถูกไหมครับ 1010 เนี่ยถูก feed เข้าไป 10 ตัวนี้ถูก feed เข้าไปที่ขา input นะครับของ decoder ทุกตัว เพราะฉะนั้นโอกาสที่ output ของ decoder แต่ตัวที่ active ก็คือตัว y1 นะครับ พร้อมที่จะ active ละนะเพราะ input เข้ามาเป็น 1 เนาะ ปึ๊บโอกาส output สุดท้าย นะครับที่มีโอกาสจะ active ก็จะมีอะไรบ้างครับเนี่ย ก็จะมี 1 5 อะไรครับ 9 13 ใช่ไหม5 9 13 นะครับ แต่ว่ามันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่ active ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับ decoder ตัวที่เท่าไหร่ที่จะ active เราก็ไปดูตัว บิตสูงครับ บิตสูงถูกป้อนมาตรงนี้เป็น 0 1 เหมือนกัน ฉะนั้นตัวที่ active คือ y1 ของ decoder ตัวแรกนะครับ มันก็ ไป enable อันนี้ปั๊บ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะ active ใช่ไหมใช่ active ก็คือ output หมายเลข5ต้องดูโค้ดหลักที่ครับ input ที่ป้อนเข้าไปโดยรวมคือ 0101 เห็นไหมครับ อ่านค่าได้ก็คือค่า 5 ซึ่งก็ตรงกับค่า index ของ ตัว output นั่นเองนะครับ